วันนี้เรามาประกอบพวงมาลัยกันดีกว่านะ ก็จะเป็นพวงมาลัยตัวตัวนอกเขาจะมาเป็นลักษณะของชิ้นๆแบบนี้นะ เวลาเบิกก็เบิกแยกแยกเป็น part นะ ก็จะมีทางด้านปุ่มตัวแอร์แบ็กตัวพวงมาลัยแล้วก็ตัวฝาครอบ ทีนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีสองอย่างก็จะเป็นไขควงแฉกกับตัวดอกจันนะ ลองมาดูว่าอะไรใส่ก่อน อันแรกก็เช็คปุ่มก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มตัว dark นะ ตัวสีดำตัวปุ่มสีดำตัวนี้ก็จะใส่ในรุ่นเฉพาะพิเศษ ปกติตัวนี้จะเป็นสีออกสีเทาๆ เทาๆ มันจะเป็นประมาณอย่างนี้ เทาๆ แบบนี้นะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเทาดำซึ่งเป็นสี limited นะครับ เป็นสีที่แบบสีพิเศษของเขาสีสีเทาดำนะ แล้วก็จะเป็นตัวพวงมาลัยที่มันจะเป็นสีพิเศษอีกก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ สีก็จะเป็นสีออกไม้ดำมั้งบ้านเราใช่ไหมที่จะเรียกแต่จริงๆตัวนี้ก็คือจะเป็นสีพิเศษนะ นี่ สวยนะครับ ถ้าเปิดไฟมันจะขึ้นไฟมากนี่ครับ ถ้าเปิดไฟมันก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะ เห็นนะสีมันจะสวยนี่คือของ Toyota Japan นะครับ เป็นของแท้แท้ญี่ปุ่นมาแบบนี้เลย เป็นตัว top top เลยฮะของตัวญี่ปุ่น ใครอยากเฟี้ยวอยากพิเศษนะครับ ก็เป็นตัวนี้เบิกใหม่นะ ตัวนี้คือเบิกใหม่ ไม่ไม่ได้เป็นมือสอง อันนี้ที่มาประกอบก็คือจะได้เห็นเลยว่าเวลาประกอบของแท้เบิกใหม่จะเป็นยังไงนะครับ ของตัวปุ่มเนี่ยเข้าไปก่อนอ่ะระหว่างประกอบเราก็ยังไม่ต้องแกะนะ เราก็ยังไม่ต้องแกะตัวตัวครอบเอ่อตัว cover ที่เขาจะกันรอยไว้ ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวเบ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็กดกดเข้าไปอ่ะตัวนี้ก็กดเข้าไปด้านขวาก็กดเข้าไปอ่ะแค่กดแค่นี้เขาก็จะอยู่ละเบ้าก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เป็นน็อต ตัวนี้ก็จะมีน็อตมา อันนี้เป็นน็อตเบิกเหมือนกันนะ เบิกแยกชิ้นทุกอย่างเลยก็ใช้ประแจ เอ้ยใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันเข้าไป ขันพอตึงมือนะ ซ้ายขวาก็พอตึงมือ เพราะจริงๆเขาก็จะอยู่อยู่แล้วแหละปึ๊บเข้าไป อ่ะ เสร็จปึ๊บ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใส่ตัว airbag นะ airbag ตัวนี้ตัวเป็นตัวใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็เบิกมาใหม่ นี่ก็จะเป็น airbag ใหม่ปึ๊บ airbag ใหม่ก็จะไม่มีรอย ถ้าจะแตกต่างจากบ้านเราก็จะมีในส่วนของตัวเว้าตรงนี้แหละ นี่ฮะก็จะเว้าแบบนี้ เป็น แอร์แบ็ก อันนี้เบิกใหม่นะ นี่ครับ เบิกใหม่ของญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นตัวเบิกใหม่นะครับ นี่ ใส่เข้าไป วางเข้าไปเฉยปึ๊บ แค่นี้ก็คือ ยังไม่เรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวประแจตัวไขควงหัวจีบแบบนี้อยู่ อ่า เดี๋ยวซูมเข้าไป ขั้นตอนการพลิกแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว แอร์แบ็ก เนี่ยเขายังขยับได้อยู่นะ ยังไม่มีการล็อก เขาจะไม่ได้ล็อกอะไรเลย มันจะใช้ตัวหัวจีบตัวนี้เป็นการล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องประคอง แอร์แบ็ก ดีๆ แล้วก็ขันนะครับ ในส่วนของตัวน็อตตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือประกอบคร่าวๆ เพราะจริงๆตอนที่ประกอบกับรถเนี่ยก็ต้องขันออกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเอาแค่พออยู่ พอตึงมือพอนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน อ่ะ ตัวน็อตตัวนี้จะมีสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ ใส่ตอนแรกก็คืออาจจะต้องกดตัวนี้ลงไป เพราะว่ามาจากโรงงานก็คือเขาจะปึ๊กเนี่ยกดลงไปก่อนแล้วค่อยหมุนนะ ถ้าหมุนเลยมันจะยังไม่ไม่ขัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือกดลงไปแล้วก็คือจะเป็นล็อกของเขานะ เหมือนกันครับ เอาแค่ตึงมือพอนะครับ เอาแค่ตึงมือพอ แอร์แบ็กเขาอยู่พอละ อ่ะ เสร็จปุ๊บก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว cover เป็นตัวครอบฝาปิดซ้ายขวานะ อันนี้ก็ใหม่ๆเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะนะครับ แกะออกมา มันจะมี R แล้วก็ L นะ อันนี้จะเป็น L L ก็อยู่ด้านซ้าย R ก็อยู่ด้านขวา ที่ตัวลูกศรก็จะมีตัวตัว R กับ L อยู่ อ่ะ ตัวนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็น part ตัวตัวญี่ปุ่น แต่ถ้าใครอยากเฟี้ยวก็เบิกเป็นตัวก้าน cruise control แล้วก็มีฝาครอบก้านอีกทีหนึ่ง ด้านขวานี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็น option แต่ถ้าใครอยากได้เหมือนแบบญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยก็คือเป็นฝาปิดซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ฝาปิดแบบนี้ซ้ายขวาไม่มีการขูด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยตัว dark นะ สวยงามนะครับ เพราะว่าเบิกใหม่ยังไงก็นางฟ้าอยู่แล้วนะ ไม่ได้ผ่านมือชายใดมาก่อน อันนี้ก็คือความละเอียดเอ่อความเรียบร้อยนะครับ ความเรียบร้อยของตัวพวงมาลัยให้ดูนะ ก็จะแบบนี้ ตัวพวงมาลัยความพิเศษของเขาก็คือจะอยู่ในตัว dark นะ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นไม่ใช่สีเอ่อ บลอนด์นะ เป็นสี dark ตัวนี้ก็จะเป็นดำนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นเป็นเงาๆนิดนึงแต่จริงๆ มันจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัว ลายไม้ตัวนี้ก็คือจะเป็นสี ดำมี ลายอยู่ด้านใน นะครับ ส่วนตัวหนังก็จะเป็นหนังแท้หุ้มสลับกับลายไม้ อันนี้เป็นเบิกใหม่ เป็นพวงมาลัยเบิกใหม่ทั้งชุดนะครับ แบบนี้เลย เบิกใหม่ทั้งชุดแบบนี้นะ ก็พร้อมประกอบใส่กับรถตัว Hiace สองร้อย ได้ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่านี้ของตรงรุ่นอยู่แล้ว สวยงามครับ